สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาดูโปรโมชั่นพิเศษของทางด้าน Nissan รุ่งเจริญคาร์นะครับเขาได้มีการจัดโปรโมชั่นนะครับเป็นงาน Motor Expo ปี 2021 ทางด้านของโชว์รูมนะฮะทางด้านของ Nissan รุ่งเจริญคาร์เนี่ยเขามีอยู่ 4 สาขานะครับ เพื่อนๆสมาชิกอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถจะเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับ สำหรับแคมเปญนี้นะครับมีส่วนลดสูงสุดเลยนะครับอยู่ที่ 200,000 บาท ต้องบอกว่ามีส่วนลดเยอะแบบมากๆเลยนะครับ และในส่วนลดนี้นะฮะก็มีของแจกนะครับของแถมนะครับแล้วก็เรื่องทางด้านของดอกเบี้ยเนี่ยถูกแบบถูกมากๆนะครับ อันนี้เพื่อนๆสมาชิกสามารถจะเข้าไปสอบถามนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะฝากเบอร์โทรไว้ที่ทางด้านล่างนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถจะเข้าไปดูได้นะครับจะอยู่ใกล้สาขาไหน พามาดูเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับทางด้านแคมเปญเบื้องต้นเนี่ยเขามีอยู่ 2 ต่อนะฮะมาดูต่อแรกนะครับ ก็คือข้อเสนอเดียวกันกับ Motor Expo นะฮะดอกเบี้ยเนี่ย0%นาน 84 เดือนนะครับโอ้โห 0%ยาวมากๆแล้วก็ดาวเริ่มต้นนะครับ0บาทฟรีประกันภัยชั้น1นะครับส่วนลดสูงสุดนะฮะอยู่ที่ 200,000 บาท อันนี้ถ้าใครนะฮะสนใจรุ่นไหนนะครับแคมเปญไหนก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อได้เลยนะครับโอ้โหดอกเบี้ยเนี่ย0% 84 เดือนเลยนะครับ แล้วก็ต่อที่2นะครับรับฟรีเป็นกระเป๋าลากนะครับไอตัวกระเป๋าลากเนี่ยคือแบรนด์ Nismo เลยนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงมูลค่า 2,500 บาทนะครับอันนี้คือแจกให้ทุกคันนะครับ เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะพามาไล่เรียงแต่ละรุ่นนะครับว่าทางด้านส่วนลดของแจกของแถมเนี่ยรุ่นไหนลดที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับทีนี้มาดูทางด้านของกลุ่มรถถัดมานะครับก็คือทางด้านของ Nissan Almera นะครับ Nissan Almera เนี่ยมีส่วนลดนะครับอยู่ที่ 70,000 บาท ราคานะครับเหลืออยู่ 584,000 บาทเท่านั้นนะครับจากเดิมทีตัวนี้จะอยู่ที่ 650,000 นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างสวยมากๆนะครับสำหรับทางด้านของ Nissan Navara เป็นรถ Eco Car แต่ว่าติดเทอร์โบมาให้นะครับคือแรงเนี่ยไม่มีแผ่วแน่นอนสำหรับ Nissan Almera นะครับ ทีนี้มาดูรุ่นถัดมานะครับสำหรับทางด้านของรุ่นถัดมาก็เป็น Nissan Kicks e-Power นะครับอันนี้ส่วนลดอยู่ที่ 140,000 บาทเลยนะครับมีจำนวนจำกัด เริ่มต้นจากที่ตัว E นะครับเหลืออยู่ที่ 89,000 บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนสำหรับตัว V นะครับอยู่ที่ 859,000 บาทนะครับและส่วนตัว VL ตัวท็อปนะครับเหลืออยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ สำหรับทางด้านของ Nissan Kicks เนี่ยเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับเทคโนโลยี e-power ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองไปทดลองขับได้นะฮะ อันนี้สำหรับเพื่อนๆสมาชิกที่สนใจนะครับก็สามารถจะเข้าไปติดต่อสอบถามได้เลยนะครับทางด้านของโชว์รูมทั้ง 4 สาขานะครับของ Nissan รุ่งเจริญคาร์เดี๋ยวกันเรสซิ่งจะฝากเบอร์โทรไว้ทางด้านล่างนะครับให้เพื่อนสมาชิกเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับใครสนใจก็สามารถโทรสอบถามได้เลยขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ